ก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนกันด้วยนะผมก็มาพบกับ eyes the horror game อีกเช่นเคยนะก็วันนี้เราจะมาเล่นระดับยากให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะผมโดยที่ผีที่ผมจะเล่นนะก็คือผีกระสือนั่นเองนะครับผมเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าทุกคน มาแล้วทุกคนที่ผมจะเล่นเนี่ยก็คือด่านโรงเรียนนะ เพราะว่าผมรู้สึกว่าคฤหาสน์ผมเล่นบ่อยแล้ว เปลี่ยนแนวบ้างทุกคน ตามสเต็ปเหมือนเดิมนะเราจะลงไปด้านล่างเราไม่รู้ว่ามันอยู่ชั้นไหนนะทุกคน อีเวนมันอยู่ด้านล่างด้วย อีเวนมันอยู่ด้านล่าง เราจะเก็บด้านล่างก่อนนะผมเพราะว่า ด้านล่างที่ผมสังเกตก็คือมันไม่มีห้องน้ำนะทุกคน เราต้องเก็บอันที่มันยากที่สุดก่อน เพื่อความสบายใจนะ โอเคมันไปด้านบนละ ชิบหายประตูเปิดแต่ว่ามันไม่อยู่ก็โอเคละ ถุงจะมีทั้งหมด30ถุงนะทุกคนเห็นไหมเราต้องดูให้ดีๆนะ ถ้าเราดูพลาดนี่ชิบหายเลยนะแบบว่าเหลือถุงเดียวเงี้ยแล้วมันหาไม่เจอ โคตรเวรเลยนะถ้าแม่งถึงจุดนั้นอะ เราได้8ถุงแล้วนะครับโอ้โห รู้สึกว่ารอบนี้ถุงจะหาง่ายเป็นพิเศษโอ้ เฮ้ยชิบหายแม่งมาไอเวนหลบก่อน หลบก่อนหลบก่อน มันคงไม่มาตรงนี้หรอกทุกคน โอเคมันไปแล้วทุกคน <sighs> รู้สึกโล่งใจ ประตูเปิดประตูเปิด ประตูเปิด เราไม่กลัวนะครับผม เพราะว่ามันไม่อยู่ เอาละทางผ่านอยู่ด้านล่างนะผมตอนนี้เรารู้แล้วว่าทางผ่านมันอยู่ด้านล่าง เพราะฉะนั้นเราเหลือชั้นกลางแล้วก็ชั้นบนนะผม มันอยู่ชั้นกลางนะ เวรมันมา เราแอบก่อนนะท่านผู้ชม มันน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละท่านผู้ชม เราลองมันไปชั้นอื่นก่อนนะเพราะว่า เราจะไม่เสี่ยงออกไปด้านนอกสักพักประตูแม่งเปิดชิบหายอีเวน ชิบหายประตูเปิดประตูเปิดประตูเปิด มันคงไม่เข้ามาหรอก ยังไงนี่ยังไงนี่ยังไงนี่อีเวนมึงไปชั้นอื่นบ้างก็ได้ มึงไม่คิดจะไปชั้นอื่นบ้างเลยเหรอ เราเข้าห้องนี้ก่อนนะผม เพื่อความปลอดภัย ห้องนี้แม่งก็ไม่มีหาอะไรเลยมีอายสักดวงก็ยังดีนะทุกคน ดูเหมือนมันจะไปชั้นอื่นแล้วเอ้ยชิบหายแม่งมาอีกแล้ว มึงไม่คิดจะเว้นช่องว่างให้กูบ้างเลยเหรอ เปิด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  เปิดเปิดเปิด เปิด เปิดให้หมด เข้าก่อนทุกคนเข้าก่อน รอดูมันจะมาทางไหนทุกคน เดี๋ยวมันปิดแล้วมันปิดแล้วเขายังชั่ว รู้สึกโล่งใจเหลืออีกประตู3บานผมยังไม่ได้เปิดเมื่อกี้แวบๆเดี๋ยวผมไปเปิดก่อนนะ เราต้องเนี้ยมในการเก็บนะทุกคนเพราะว่ามันมีแค่30ถุงเท่านั้นไม่ขาดไม่เกินแล้วมันพอดีเป๊ะเลยอะ15ถุงแล้ว15ถุงแล้วทุกคน เราไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนนะทุกคน อีเวนเอ้ย อีเวนประตูเปิด มันจะมาไหมวะเนี่ย หวังว่ามึงคงไม่มานะ มึงคงไม่มาใช่ไหม เราจะอยู่เงียบๆนะทุกคน เฮ้ยประตูปิดแล้วประตูปิดแล้วทุกคน ประตูปิดแล้ว เราจะไปแบบเงียบๆ เรายังไม่เจอพวกมันนะผมเรายังไม่เจอมันเรายังไม่เจอมัน โอเค ตรงนี้มีอะไรไหม ไม่มีหาอะไรเลยกูเข้าไปแล้วนี่หว่าลืมอีเวนเสียเวลาชิบหายเลย เข้าห้องนี้ก่อนก็ได้เว้ย ชิบหายเข้าแล้วอุ้ยเหี้ยประตูเปิดโอ้โหกูเข้าห้องนี้ปุ๊บประตูแม่งเปิดทุกที่เลยอีเวน มึงอย่าเข้ามานะ มึงอย่าเข้ามานะ ปิดยังปิดยังปิดยัง ไปห้องอื่นแล้วทุกคนไปห้องอื่นแล้ว เราสบายแล้วทุกคนเราสบายแล้ว เราจะเก็บอย่างพิถีพิถันนะทุกคน หาไม่เจอหาไม่เจอ ถ้าประตูไม่เปิดตอนนี้ก็โอเคละ เฮ้ยนี่ด้านนอกนี่หว่าไอเวนเอ้ย ไปแล้วมันไปแล้ว เหลืออีก12ถุง12ถุง only 12ถุงเท่านั้นทุกคน มันอยู่ไหนวะอีก12ถุงอีเวนเอ้ยแม่งมาอีเวนเอ้ย แม่งเอ้ยมึงจะรีบมาไปไหน ไปแล้วมันไปแล้ว ประตูปิดแล้วประตูปิดแล้วโอ้ยสบายสบายอีเวนกูสบายแล้ว เหลือตรงนี้เหลือตรงนี้ เอ้ยไอเวนไอเวนมันมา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 อีเวนเอ้ยมึงมาจ้าเอ๋กูตรงนี้พอดี อีห่าเอ้ยกูเกือบตายผมตกใจจริงๆนะมันอาจจะมีคำหยาบหลุดไปบ้างนะ เดี๋ยวผมรอวิ่งไอ้นี่ก่อน เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมไม่รอดแน่ถ้าผมออกไปโดยที่ยังคูลดาววิ่งไม่เสร็จนะ เรียบร้อยแล้วเราจะออกไปด้านนอกกัน แม่งเอ้ยไม่จ้าเอ๋กูอีกนะอีเวนเอ้ยกูเกือบตาย เฮ้ยมันบอกให้วิ่งมันบอกให้วิ่งอีเวน มันมาอีเวนมันมากูยังไม่อยากใช้วิ่งโดยเปล่าประโยชน์อะ เอ้ยชิบหายประตูเปิดพอดีอีเวนเอ้ย ชิบหายประตูเปิดพอดี คงไม่เข้ามาใช่ไหม เฮ้ยมันไม่เข้ามาทุกคน ไม่ได้แดกกูหรอกไม่ได้แดกกูหรอก เฮ้ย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 ประตูปิดประตูปิด ลงไปชั้นล่างแล้วทุกคน ประตูปิดแล้วเหลือชั้นบนทุกคนเหลือชั้นบนเหลือชั้นบน มันคงไม่ขึ้นมาตรงนี้หรอกนะ เหลือชั้นบนเฮ้ยห้องนี้มันห้องอะไรอะเรายังไม่ได้เข้านะผมเราจะเข้าก่อน เราต้องเข้าให้ได้ทุกห้องนะผม ไอเวนมันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาอีกแล้ว เราแอบก่อนดีกว่าทุกคน เพื่อความปลอดภัยนะ ชิบหายประตูเปิด มันคงไม่เข้ามาลึกขนาดนี้หรอกทุกคน นี่มันห้องน้ำนี่นา มีอะไรบ้าง เฮ้ยนี่ไง20ถุงแล้ว ไม่กลัวครับไม่กลัว กูอยู่ในห้องน้ำกูไม่กลัวอีเวนนะ ประตูปิดพอดีประตูปิดพอดี ไม่มีอะไรนะครับผม โอเค ได้เวลาขึ้นด้านบนแล้วสิ มันอยู่ด้านบนนี่หว่า มันคงไม่ลงมาด้านนี้ทางนี้หรอกทุกคน โอเคมันลงไปด้านล่างกันพอดีนะผม เราต้องดูดีๆนะผม เผื่อแบบว่าเราเดินผ่านถุงเงินอะไรเงี้ย 22แล้ว 22แล้ว 23เฮ้ย24แล้วนี่หว่ากูพูดผิด อะไรอะ โอ้ยเหี้ยเอ้ย มึงจะร้องทำควยอะไร ผมไม่ขึ้นมายังไม่ขึ้นมาทุกคนมันยังไม่ขึ้นมา มันยังไม่ขึ้นมามันยังไม่ขึ้นมา26แล้ว26แล้ว26 27 27แล้ว28 28แล้ว29อีกอันหนึ่งอีเวนเอ้ยมันเป็นตามที่กูคาดจริงๆด้วย อีกถุงหนึ่งมันอยู่ไหนวะอีกถุงหนึ่งมันอยู่ไหน เนี่ยแหละทุกคนมันจะลำบากตรงนี้แหละอีเวนเอ้ย ถุงเดียวมันอยู่ไหนของมันวะเนี่ย กูว่ากูหาถี่ทั่วแล้วนะ กูหาถี่ทั่วแล้วนะแต่ว่ามัน ก็ยังพลาดจนได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชิบหายกูลงอีกทางก็ได้วะ แม่งเอ้ย ทางนี้เราดูครบทุกห้องแล้วไงเราก็ต้องลงอีกทางหนึ่งนะผม
เฮ้ยอีเวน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 มันมาอีเวน อีเวนมันมาโอ้ยเกือบ มันไปแล้วมันไปแล้วอีเวน โอ้ยเกือบอีเวนเอ้ย กูเกือบตาย
เนี่ยแหละประเด็นมันหายถุงหนึ่งไม่เจอเนี่ยแหละ
เฮ้ยอีเวนมันมาไอ้ฟ้า
กูตกใจไอ้ห่า ก็ประมาณนี้นะผมคลิปเนี่ยสรุปคือผมหายถุงหนึ่งไม่เจอทุกคน มันยากตรงนี้แหละทุกคนระดับยากใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืม กดไลค์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะผมสำหรับคลิปเนี่ยผมก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ไว้พบกันโอกาสหน้าเราจะมาทำคลิปกันใหม่ ก็โอ้โหรู้สึกว่า ระดับยากนี่มันก็จะยากกว่าเป็นพิเศษนั่นเองนะผมโอเคก็ไปละสวัสดีครับ